สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการอกอีแป้นแล่นเข้าตึกทางช่อง BM News พบกับผมชาญนนท์ศิลปะรายะ
และดิฉันนางสาวนิภาพรบุญประเสริฐท่านผู้ชมคะเรื่องราวที่กำลังติดหูติดตากันตอนนี้นะคะในกระแสโซเชียลกำลังโด่งดังเลยนั่นก็คือละครเรื่องสงครามนางงามซีซั่น2นั่นเองค่ะซึ่งท่านผู้ชมทางบ้านนะคะที่ได้ดูนะคะก็จับไปจิ้นจะไปฟินกันนอกจอค่ะนั่นก็มีคู่ของอริสค่ะแล้วก็ลูกน้ำนะคะซึ่งนักแสดงนำที่มารับบทนะคะอริสเนี่ยนักแสดงที่มารับบทนั่นก็คือออร์แกนราศีค่ะส่วนลูกน้ำนะคะนักแสดงนำที่มารับบทนั่นก็คือซีแนนกุลรธิดาค่ะ
ซึ่งทางรายการของเราในวันนี้นะครับ ก็มีคำถามมาให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ร่วมสนุกกันโดยตอบคำถามผ่านการโฟนอินเข้ามาในรายการนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะมีของรางวัลมาแจกให้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะของรางวัลของเรานะคะนั่นก็คือนี่แหละค่ะกระเป๋าของทางช่องเราค่ะ
ครับ ซึ่งคำถามของเราในวันนี้เนี่ยก็นำมาจากเรื่องละครสงครามนางงามนะครับ ซึ่งนักแสดงเนี่ยที่มาแสดงในเรื่องนี้เนี่ย
มาจากทุกภาคเลยเราก็เลยหยิบยกมาเป็นคำถามของภาคใต้นั่นเองค่ะ
วันนี้นะครับมาในคำถามภาคใต้
ใช่ค่ะ
และคำถามแรกก็คือ
คือเครื่องดนตรีของภาคใต้นั่นเองค่ะ
ครับตอนนี้ก็มีท่านผู้ชมได้โฟนอินเข้ามาทางรายการของเราแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อลัคนาเลิศภักดีนนท์ค่ะ
อ๋อไม่ทราบว่าคุณลัคนานี่โทรมาจากจังหวัดอะไรคะ
โทรมาจากจังหวัดปัตตานีค่ะ
อ๋อ
ครับคุณลัคนาครับคำถามของเราเนี่ยคุณลัคนาช่วยบอกได้ไหมครับว่าเครื่องดนตรีในภาคใต้เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงแล้วก็มีประเภทหรือว่ามีเครื่องดนตรีอะไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับเครื่องดนตรีทางภาคใต้นะคะก็คือได้รับอิทธิพลมาจากเงาะซาไกรค่ะที่ใช้ไม้ไผ่นะคะนำมาตัดประกอบเครื่องดนตรีใช้ตีประกอบการขับร้องการเต้นรำจากนั้นนะคะก็มีการพัฒนามาเป็นเครื่องดนตรีดังนี้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองค่ะมีอะไรบ้างคะ
มีอะไรบ้างเหรอครับ
ค่ะสำหรับเครื่องดนตรีนะคะก็จะมีประเภท ตีค่ะสำหรับประเภทตีนะคะก็จะเป็นทับค่ะซึ่งเป็นกลองที่ทำด้วยไม้เนื้อแข็งนะคะใช้บรรเลงประกอบหนังตะลุงโหม่งก็คือ ค้องคู่นะคะที่ทำด้วยโลหะใช้บรรเลงประกอบหนังตะลุงโนราค่ะ กลองนะคะก็จะมีสองลักษณะก็คือกลองหน้าเดียวแล้วก็กลองสองหน้า สำหรับกลองนะคะก็จะแบ่งเป็นโทนหรือกลองทัดนะคะกลองตุ๊ก กลองโทน ปืด รำมนา บานอค่ะ ส่วนเครื่องดนตรีที่ทำด้วยไม้ล้วนนะคะ แล้วก็เครื่องดนตรีประกอบจังหวะเนี่ยก็คือ กลือโต๊ะ ค้อง แตระแกะ แล้วก็หรับค่ะ ประเภทเป่านะคะก็จะมีปี่ต้น ปี่กลาง ปี่ฮ่อ ส่วนประเภทสีนะคะก็จะเป็นซอด้วง ซออู้ แล้วก็ซอคือปะค่ะสำหรับภาคใต้นะคะจะไม่มีเครื่องดนตรีประเภทดีดค่ะ
ถือว่าเป็นข้อมูลที่ละเอียดมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับขอบคุณคุณลัคนามากๆเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะรอรับของรางวัลนะคะเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อแล้วก็ส่งไปให้ค่ะ
สำหรับ ครับอย่างที่คุณลัคนาบอกนะครับว่าเครื่องดนตรีทางภาคใต้เนี่ยก็มีที่มามาจาก
มาจากเงาะซาไกอะค่ะ
เงาะซาไกนะครับแล้วก็เครื่องดนตรีเนี่ยก็มีหลากหลายประเภทนะครับ
ใช่เยอะมาก
เยอะมากบางเครื่องดนตรีเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่นะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับคำถามข้อต่อไปนะครับจะเป็นคำถามเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับวงดนตรีของภาคใต้นั่นเองค่ะ
มีผู้ชมทางบ้านโฟนอินเข้ามาแล้วนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อภูธิตาพุ่มเจริญค่ะ
อ๋อคุณพุทธิตามาจากไหนล่ะครับ
จังหวัดยะลาค่ะ
คุณพุทธิตาช่วยบอกหน่อยครับว่าวงดนตรีในภาคใต้เนี่ยมีวงอะไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับวงดนตรีในภาคใต้นะคะ ก็มี วงปี่พาทย์ชาตรี ลองเงะ โต๊ะครึม โนรา หนังตาลุง ศิระ โหม่ง แล้วก็ลิเกป่าค่ะ
อืม ก็ถือว่ามีหลากหลายวงมากเลยนะครับ
ใช่แล้วเราก็ไม่คุ้นหูด้วยบางอันนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณคุณพุทธิตามากๆเลยนะครับสำหรับรางวัลเดี๋ยวจะให้ทีมงานเนี่ยจัดส่งไปให้นะครับ
ค่ะงั้นเรามาคำถามอีกข้อหนึ่งแล้วกันเนาะคำถามข้อต่อไปนะคะเราจะถามถึงอารมณ์และลีลาค่ะของภาคใต้ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
ท่านผู้ชมท่านต่อไปนะครับได้โฟนอินเข้ามาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาจาก ที่ไหนคะ
มาจากจังหวัดนราธิวาสค่ะ
อ๋อชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อธัญรัตน์ สอนสุภาพค่ะ
ค่ะคุณธัญรัตน์คะอยากจะทราบว่าอารมณ์และลีลาของภาคใต้อะค่ะเป็นยังไงบ้างคะช่วยอธิบายให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ
อารมณ์เพลงของภาคใต้นะคะ มีเอกลักษณ์เฉพาะที่แตกต่างจากภาคอื่นๆนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเน้นจังหวะและลีลาที่เร่งเร้าหนักเน้นและคึกคักค่ะ
อืมครับขอบคุณคุณธัญรัตน์มากเลยนะครับที่มาร่วมสนุกกับเราและในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ได้โฟนอินเข้ามาร่วมรายการกับเราหวังว่าความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
และในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ
ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะคะที่คอยสนับสนุนเรามาตลอดค่ะ
ครับตอนนี้รายการของเราก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับ ขอ
แล้วพบกันใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ
อะไรเริ่มตั้งแต่เรียน
พีซี การที่ผู้เข้าประกวดนะครับที่มาจากบนภาคเสาร์อาทิตย์เลยนะครับ นอกเรื่อง นอกเรื่อง
เริ่มอีกแล้ว